สาธุวันนี้เป็นวันจันทร์วันดีวันจันทร์ชัยศรีวันจันทร์แห่งโชคชัย วันนี้ข้าพเจ้านายสุวิทย์เนื่องชมพูอยู่บ้านเลขที่7หมู่5บ้านโนนสวรรค์ตำบลเสือเฒ่าจะขออนุญาต นำลูกกอกแมวเข้าบ้าน จะขออนุญาตอินพรหมยมยักษ์พระภูมิเจ้าที่ตลอดทั้งผีปู่ย่าผีคุณตาคุณยายพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีน้อยใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ณ บ้านเลขที่7แห่งนี้โปรดจงอนุญาตเปิดทางเปิดประตูให้ลูกกอกแมวที่ชื่อ น้องเพชร นี่น้องเพชร นี่น้องพลอยนี่น้องทองนะครับอันนี้เป็นรกของน้องเพชรแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเจ้าฟุกกับเจ้าเฮงกับเจ้ากำไลนะครับผมเลี้ยงแมวมา3 ปีแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ แมวที่บ้านเขาให้โชค ให้ลูกกอกแมววันนี้ก็จะรับขวัญเขาเข้าบ้านนะครับขอให้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีจงเปิดทางให้เจ้าเพชรเจ้าพลอยเจ้าทองเจ้าฟุกเจ้าเฮงเจ้ากำไลเข้าบ้านเข้าออกกับข้าพเจ้าได้สะดวกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุรวยรวยรวย